นี่นะครับ หลังจากอีเกียเกะโตไซหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเช็คบ่อปูนนะครับ ซ่อมแซมนะครับ ตรงไหนที่รั่วซึม เพราะเวลาปล่อยบ่อแห้งเนี่ย อีกบ่อหนึ่งน้ำจะลดเลยทำให้ลูกปลามีสิทธิ์เสี่ยงนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องมาเช็คนะครับ มีการเอาซิลิโคนอุดนะครับ กระเทาะนิดนึงกันน้ำซึมซ้ายขวานะครับ นี่คือ Mud pond โตไซนะครับ แห้งหมดแล้ว ถ้าสังเกตได้ ตอนนี้คือโตไซขึ้นจากบ่อดินหมดแล้วครับได้แล้วครับ ทำงานก่อนครับ